สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตนะคะ มาอัปเดตบ่อกุ้งของเฮานะคะ ตอนนี้ก็เป็นยามมื้อแลงวันศุกร์นะคะ เฮาจะเลิกงานมา ก็เลยมาเบิ่งนะคะ ว่าเป็นจั่งใด เอามาสู่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เบิ่งนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นบ่อที่สองที่เฮาเฮ็ดเนาะจ้ะ หม่องผ้าแง่งนั่น หม่องกระชังนั่นก็เป็นเอาไว้แม่เพิ่นที่เฮาจับมาได้ล่ะ มันเป็นโตไข่น่ะเนาะจ้ะ เอาไว้ให้เพิ่นออกลูกเนาะ อยู่ในผ้าแง่งอาจจะสิเป็นโตใหญ่ โตที่เพิ่นไข่เนาะค่ะ นี่จ้ะ พวกจอกพวกแหนก็ถือว่าขยายแพร่เร็วอยู่เนาะจ้ะ แป๊บเดียวก็เต็มเนาะค่ะ บางทีก็ได้เอาออกอยู่ ย้านมันหลายโพดเนาะจ้ะ นี่มาสังเกตเบิ่ง ก็เห็นอยู่จ้ะ เห็นโตกุ้ง ลางโตเพิ่นก็ขึ้นมาเล่นอยู่เทิงจอกเทิงแหนเนี่ยจ้ะ ก็มีน้ำ ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ก็ตั้งแต่วันที่ 3 เนาะจ้ะ 3 กันยา ก็ยังบ่ได้เปลี่ยนน้ำจักเทื่อ เพราะว่าน้ำเฮาก็บ่ได้เน่า บ่ได้เสีย บ่ได้มีกลิ่นอิหยังเลยเนาะจ้ะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ เพราะว่าบ่อเฮาก็กว้างนำนั่นล่ะจ้ะ บ่อกว้างบ่อใหญ่ แล้วก็มีจอกมีแหน แล้วก็เฮ็ดน้ำไหลแบบนี้ก็สิช่วยในเรื่องพวกออกซิเจนได้นำเนาะ ก็ยามกลางเว็นจั่งซี้ก็เหลียวบ่ค่อยเห็นดอกจ้ะ เพิ่นก็สิอยู่นำทางใต้จอกใต้แหนไปจั่งซั้นล่ะเนาะ นี่ค่ะ มีหอยนำเด้ หอย สิแม่นหอยเชอรี่หรือหอยเชอรี่น่ะ คืออยู่ในนั้น แต่ก็บ่หลายปานใดเนาะจ้ะ นี่จ้ะ จอกแหนแผ่ไวไว น้อยๆ นี่เพิ่นก็แผ่ออกมาเนาะ เฮาก็ทยอยเก็บออกนำ ถ้ามันหลายเกินไปเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเปิดเบิ่ง พยายามเปิดเบิ่งตัวกุ้ง แต่มันก็เหลียวบ่ค่อยเห็น แต่ถ้าเป็นยามกลางคืนเฮาเอาไฟมาส่องนี่เห็นดีดีเด้อจ้ะ สิเห็นเป็นโตเพิ่น อันนี้เพิ่นก็อาจสิไปลี้อยู่นำพู้นละ นำจอกนำแหนพู้นเนาะจ้ะ ก็เลยบ่เห็นจ้ะ ตอนนี้ยังมีสองบ่ออยู่เนาะจ้ะ ก็ถ้าแม่นได้ผลดีจั่งใดก็จั่งสิขยายต่อไป แต่ว่าเท่าที่เลี้ยงมานี่ก็ยังบ่ทันได้เห็นว่ามีกุ้งตายเนาะจ้ะ เพิ่นก็น่าสิอยู่ดีอยู่เนาะจ้ะเนาะ